สวัสดีครับ พามาดูแปลง 3 ไร่ 13 ตารางวาที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง แปลงนี้นี่ยกแปลงราคา 480,000 บาท ตัวนี้ก็ที่ดินเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับชุมชน แล้วก็ใกล้ๆกับสวนสาธารณะนี้ สวนสาธารณะนี้เนี่ยเรียกว่า สวนสาธารณะบึงหนองบัว ด้านซ้ายมือของเราก็เป็นสำนักงาน แล้วก็อยู่ห่างจาก ตัวบ้านโป่งไม่ไกล บ้านโป่งอยู่ ด้านหลังเราเข้ามาในประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเอง ตัวสีชมพูเมื่อกี้ก็แสดงให้เห็นตัวเสาไฟฟ้านะครับ มาใกล้ๆกับที่ดินแล้ว แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปตามลูกศรสีเหลืองเมื่อกี้ประมาณสัก 100 ถึง 150 เมตร ก็จะถึงที่ดินละนะครับ ตรงจุดเมื่อกี้มี เพื่อนบ้านอยู่ด้วย อันนี้เราเข้ามาถึงที่ดินแล้วนะครับ ก็ที่ดินเนี่ยอยู่ตรงบริเวณพื้นที่เขียวๆที่เราเห็นนี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝน ครับ พอหญ้าได้ฝนเนี่ยก็จะ มีความเขียวหน่อยหนึ่ง ทางด้านบนนะครับ เหนือขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นมีคนอยู่ในที่ดินตรงนั้นเนี่ยเขาปลูกข้าวโพด เป็นแปลงข้างๆแปลงเพื่อนบ้านเนาะ อันนี้แปลงของเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ก็จะมีความรกหน่อยหนึ่งแต่ด้วยความที่ดินมันดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ พวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าแปลงด้านบนเนี่ยดินดำปึ๊ดเลย ดินงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มาสุดที่ดินละสุดที่ดินประมาณนี้ แล้วก็กลับไปทางด้านนู้นก็จะจดกับถนนคอนกรีต อันนี้ก็ดูอีกมุมนึง วิ่งทางด้านบนเข้าไปให้ดู แปลงนี้เนี่ยด้านข้างกับถนนคอนกรีตนี่ก็จะมีตัว ลำเหมืองอยู่ ลำเหมืองเนี่ยก็ได้น้ำ มาจากตัว ฝาย ที่อยู่บ้านศพพึงใกล้ๆกับที่ดินนี่เอง ก็ หน้าเมษาที่ไปเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ทางฝายนี่ก็ปล่อยน้ำมาให้กับเกษตรกรแถวนี้เนี่ยทำการเกษตรกัน อันนี้มองกลับมา ที่ดินนี้ก็ ไม่ได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ จะ มีเอียงนิดหน่อยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ก็ ขึ้นมุมด้านบนให้ดู สีชมพูนะครับ ก็เป็นตรงที่มีเพื่อนบ้านอยู่ แล้วก็จุดสีเหลืองเมื่อกี้ก็คือจุดที่เราเข้ามาแล้วก็มีไฟฟ้า ไฟฟ้าจากจุดนั้นมาจนถึงที่ดินเนี่ยประมาณ 100 ถึง 150 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็เห็น สวนสาธารณะบึงหนองบัวด้านข้างนั้นก็จะเป็นตัว หมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านโป่งนะครับ ก็หมู่บ้านนี้เนี่ยติดกับถนนทางหลวงหมายเลข1เลย เดี๋ยวจะใส่เส้นสีฟ้าให้ดูว่าตัว แนวถนนเนี่ยเป็นแนวไหน ก็จากที่นี่ไปนะครับก็ไปที่จังหวัดลำปางเนี่ยประมาณ80กิโลไปจังหวัดแพร่ประมาณ70กิโลแล้วก็ไปจังหวัดพะเยาประมาณ50กิโลอันนี้เราเห็นตัวหมู่บ้านก็เป็นชุมชนใหญ่ จากตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่อำเภอ ประมาณ3กิโลแล้วก็ไปแยกบ้านเปาะในประมาณ1กิโล เราจะเห็นว่ารอบๆที่ดินเนี่ยก็เป็นชุมชนหมดเลย ทางถนนสีขาวที่เราเห็นในภาพนี้ก็เป็นถนนคอนกรีต แต่ว่าถนนตัวที่อยู่ในชุมชน เส้นที่ผ่าเข้าไปในชุมชนเนี่ยจะเป็นถนนทางหลวงชนบท อันนี้ก็ชุมชนบ้านสบพลึงนะครับที่บอกว่า มีฝายกระดับน้ำแล้วก็จะจ่ายน้ำมา ให้ใช้ทำการเกษตรกันในบริเวณแถวๆนี้ เอาละเดี๋ยวจะหมุนกล้องลงกลับมาที่ที่ดินนะครับ ก็ใกล้ๆกับที่ดินนะครับทางด้านทิศเหนือก็มีเพื่อนบ้านอยู่เช่นเดียวกันนะครับบริเวณนี้นะครับ ถนนคอนกรีตที่เราเห็นอยู่มุมขวามือนี้ก็ เข้ามาจนถึงที่ดินนะครับที่ดินก็อยู่ตรงจุด สีแดงๆเมื่อกี้ ก็ ไม่ได้ไกลเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับทำ บ้านสวนหรือว่าทำสวนเกษตรก็ได้เพราะว่าน้ำก็ดีถนนก็เข้าถึงแล้วไฟฟ้าก็ไม่ไกลอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ